มีความสุขอย่างแน่นอนนะคะ มือแบบนี้นะคะก็เป็นมือที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน รวยแน่นอนถ้ามีดอกพิกุลเกิดขึ้นบนเนินอาทิตย์นะคะ ลายมือแบบนี้มีกินมีใช้นะคะเหลือกินเหลือใช้อย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะอาจารย์พลอยก็จะมาแชร์ลายมือของคนรวยนะคะ ลายมือของเศรษฐี ที่มีเงินทองทรัพย์สินมากมายนะคะ จนกระทั่งเหลือกินเหลือใช้นะคะเขามีลายมือแบบไหนนะคะหลายคนก็คงอยากรู้นะคะ ทีนี้ถ้าอยากรู้นะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าลายมือของคนรวย ลายมือของเศรษฐีนั้น มีลักษณะแบบไหนนะคะ ทีนี้ อาจารย์พลอยนะคะมี ลายมือนะคะ ของคนรวยนะคะที่จะมาแชร์อยู่8แบบด้วยกันนะคะ ลายมือ แบบที่1ของคนรวยนะคะก็จะมี เส้นอาทิตย์นะคะที่มีแขนงแยกออกจากกันนะคะทั้งสองข้างนะคะข้างละเส้นนะคะมันจะกลายเป็น3เส้นนะคะแต่ละเส้นเนี่ยจะต้อง ตรงนะคะไม่โค้งไม่งอนะคะแล้วเนินอาทิตย์ก็จะต้องเป็นเนินที่สวยงามนะสวยงามแบบไหนก็คือแบบที่มันนูนขึ้นมาไม่แฟบไม่เหี่ยว ไม่ยุบนะคะเนินจะต้องนูนพอดีงาม นะคะแล้วก็เส้น หมายถึงเส้นอาทิตย์นะคะก็จะต้องเป็นสีชมพูนะหรือว่าแดงเรื่อยๆนะคะลายมือแบบนี้นะเป็นลายมือของคนรวยอย่างแน่นอนนะคะ ลายมือแบบนี้มีกินมีใช้นะคะเหลือกินเหลือใช้อย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เราก็มาดูลายมือของคนรวยลายมือของเศรษฐีในแบบที่2กันเลยนะคะ ลายมือแบบที่2นะคะ จะมี ดอกพิกุลเกิดขึ้นบนเนินอาทิตย์นะคะเนินอาทิตย์ก็คือเนินที่อยู่ ใต้โคนนิ้วนางนะคะ บางคนเขาจะเรียกดอกพิกุลเนี่ยว่าดอกจันนะคะ ความจริงแล้วก็คืออันเดียวกันนั่นแหละค่ะ ทีนี้ ดอกพิกุลนะคะมันก็จะมีลักษณะนะเหมือนเส้นสั้นๆนะคะไขว้กันนะไขว้กันประมาณ6เส้นหรือ6แฉกนะคะระยะถี่ห่างของเส้นที่ไขว้กันนั้นนะมันจะเสมอกันเท่ากันนะคะไม่ใช่ ช่องแคบช่องกว้างไม่ใช่อย่างนั้นนะคะจะต้องเท่ากัน อันนี้เป็นลักษณะดอกจันหรือว่าลักษณะดอกพิกุลที่ดีนะคะ ถ้าเราเห็นเรามองดูเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นดอกที่สวยงามนะคะ รวยแน่นอนถ้ามีดอกพิกุลเกิดขึ้นบนเนินอาทิตย์นะคะ ต่อไปก็เป็นแบบที่3นะคะแบบที่3นี่ก็มีดอกพิกุลเกิดขึ้นอีกนะคะแต่เกิดขึ้นที่ปลายเส้นอาทิตย์นะคะ เส้นอาทิตย์ต้องคมนะต้องลึก นะคะชัดนะชัดแล้วก็เป็นสีชมพูหรือแดงเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีเนินที่นูนพองามนะ อันนี้ก็เป็นลายมือของเศรษฐีของคนรวยอีกเช่นกันนะคะ เป็นลายมือที่ เหลือกินเหลือใช้นะคะมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีความสุขอย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลายมือของเศรษฐีของคนรวย แบบที่4นะคะแบบที่4เนี่ยนะคะก็จะมี เส้นอาทิตย์เริ่มจาก ข้อมือนะคะเส้นข้อมือ ตรงไปยังเนินอาทิตย์นะคะ แล้วก็ เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่ สีชมพูนะคะออกสีชมพูหรือไม่ก็ออกสีแดงเรื่อยๆนะคะจะไม่เขียวค้ำนะคะจะออกสีชมพูหรือสีแดงเรื่อย แล้วก็เนินอาทิตย์นั้นก็จะต้องเป็นเนินที่นูนนะคะนูนสวยงามนูนพอดีงามนะคะ มือแบบนี้นะคะก็เป็นมือที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานแล้วก็จะโด่งดังนะคะแล้วก็จะมีเงินทองนะคะร่ำรวยเหลือกินเหลือใช้อันนี้ก็เป็นมือเศรษฐีมือคนรวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ลายมือคนรวยแบบที่5นะคะ จะมีเกาะเกิดขึ้นบนนิ้วชี้นะคะลายมือแบบนี้ร่ำรวยมั่งมีทรัพย์สมบัติ นะคะ มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้แน่นอนนะคะ ปกติแล้วนะคะถ้าเกาะเกิดขึ้นนะบนบริเวณใดในฝ่ามือก็จะเกิดเรื่องร้ายทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเกาะนี่นะคะเป็นเครื่องหมายร้ายนะเป็นเครื่องหมายที่ไม่ดีนะคะ ยกเว้นเกิดที่นิ้วชี้เท่านั้นนะคะเป็นกรณีพิเศษ นะคะที่บ่งบอกว่าเป็นลายมือของคนรวยนะคะ ที่นี่เรามาดูแบบที่6แบบที่6นี่ก็เป็นลายมือของคนรวย นะคะเป็นลายมือของคนมั่งมีเงินทองทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้นะคะแต่เงินที่เขาได้มาเขาได้มาจากไหนเขารวยเพราะอะไรก็รวยเพราะการชิงชัย กับคู่ต่อสู้แล้วได้รับชัยชนะนะคะอย่างเช่นพวกแชมป์โลกพวกแชมเปี้ยนทั้งหลายแหละนะคะ คือเข้าไปชิงชัยเข้าไปต่อสู้แล้วเขาได้ชัยชนะได้รับเงินก้อนโตมานะคะอันนี้ ก็ถือว่าเป็นลายมือของคนรวยนะคะ แล้วเวลาเขาไปชิงชัยนะคนที่มีลายมือแบบนี้ มักจะได้รับ ชัยชนะ แล้วได้รับสิ่งตอบแทนเป็นเงินจำนวนมากนะคะ ลายมือคนรวยแบบที่7นะคะ ก็จะมีเส้นตรง2เส้นเกิดขึ้นข้างปลายเส้นอาทิตย์นะคะ จะเกิดข้างละเส้น ขนานกัน บนเนินอาทิตย์เลยนะคะที่นี่เนินอาทิตย์เวลาเรามองดูนะมันจะต้องนูนสวยพองามนะคะไม่ใช่นูนจนเกินไปนะคะนูนเกินไปก็เป็นลักษณะไม่ดีนะจะต้องนูนพอดีงามนะ ถ้าลักษณะแบบนี้นะเป็นลักษณะมือของคนรวยนะเป็นลักษณะมือเศรษฐีมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้นะคะแล้วเงินทองที่ได้มานะคะความรวยที่ได้มาก็เกิดจาก โชคลาภนะคะได้มาโดยไม่รู้ตัว นะเป็นเศรษฐีแบบฟุกๆเลยนะคะ ทีนี้ก็มาดูลายมือของคนรวยแบบที่8กันนะคะ แบบที่8นะคะก็จะมีดอกพิกุลนะคะอยู่ใต้เนินอาทิตย์นะอยู่ชิดๆกับเส้นใจนะคะบางคนอาจจะอยู่ เหนือเส้นใจนิดนึงบางคนอาจจะอยู่ ใต้เส้นใจนิดนึง แล้วก็ดอกพิกุลเนี่ยนะคะจะต้องมี เส้นที่สวยนะคะ เส้นที่สวยหมายถึงว่าเส้นที่ขีดไขว้กัน ระยะถี่ห่างจะต้องเท่ากัน นะคะ แล้วก็จะต้องมีประมาณ6แฉกขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ แน่นอนค่ะเป็นลายมือของคนรวยเป็นลายมือของคนที่มีเงินมีทองนะคะเหลือกินเหลือใช้ นะคะ โอเคค่ะแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามอาจารย์พลอยด้วยนะคะ ขอให้โชคดีมีสุขทุกคนสวัสดีค่ะ